อะไรก่อน
เบอร์ศูนย์
เบอร์สองก่อนขึ้นโค้งที่สอนไปน่ะ
อ่ะเอาใหม่ เอาใหม่
อ๋อ
เบอร์สอง
ขึ้นสร้างฐาน
อ่า
สร้างฐาน
อ่าเอาใหม่เริ่มจากตรงไหนครับเริ่มจากตรงไหนเออครั้งแรกเลยทำอะไรก่อน
ครั้งแรกเลยคือสร้างฐานก่อนเบอร์สองแล้วก็ต่อด้วยตัวเล็ก
ตัวเล็กทำยังไง
ไอจิกขอบ
จิกจิกตรงไหนมั่ง
จิกตรงไอ้ขมับ
ไม่ใช่
เอ้ย
ติดตรงไหนฮะ
ลูกแก้ว
ลูกแก้ว
อ่าไม่ใช่ เพราะว่าถ้าติดตรงลูกแก้วตรงนี้ไม่อยู่มันอยู่ตรงนี้นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่นิดเดียวเสร็จ
ตำบลลูกแก้ว
อ่าเอาใหม่ ตรงไหนฮะ อาจารย์ไปทำ
บอกแล้วไงบอกว่าจิกโค้งจิกไง
อ่า
ขมับก่อน ตรงขมับ
อ่า
ข้างซ้ายจนถึงข้างขวา
อ่า เอาเลยฮะ
ต่อด้วย เบอร์ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า
อืม
แล้วก็ใส่ฟัน
ถูกเปล่า
อืม
เบอร์หนึ่ง
อืม
เบอร์จุดห้าเบอร์หนึ่งจุดห้า
ไม่ใช่ใส่ฟันเบอร์ศูนย์จุดห้า
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ช่างให้ให้ช่างแพทย์ก่อนให้ช่างแพทย์ อ่าเดี๋ยวคงลงไก่ออกมาเอาเอาใหม่ เอาใหม่ฮะเริ่มใหม่ ตรงนี้ทำยังไงเอาเอาเริ่มใหม่
สตาร์ทใหม่ เรียบเรียงใหม่
สร้างสร้างฐานเบอร์สองก่อน
เฮ้ย เขาไลฟ์สดอยู่อย่าไปพูด
จ้ะแล้วก็ ต่อด้วยแบตเตอเลี่ยนตัวเล็ก จิกตรงขมับซ้ายไปถึงขวา
อืม
แล้วก็ ต่อด้วยแบตเตอเลี่ยนตัวใหญ่ เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์เสร็จปุ๊บรอบหัวเสร็จแล้ว ปรับปรับฟัน โยกลงมา แล้วก็รอบอีกรอบหนึ่งต่อด้วยฟันรองเบอร์ศูนย์จุดห้า โยกโยกฟันขึ้นก่อนพอจบปุ๊บ โยกฟันลง จบอีกทีแล้วก็ต่อด้วย เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเสร็จ ให้รอบหัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โยกอีกครั้งหนึ่งต่อด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า แล้วก็โยกอีกรอบหนึ่งจนจบ โยกอีกที จบที แล้วก็เก็บ เบอร์สองทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะ
เราเช็คความเรียบร้อย
โอเค
จ้ะ
โอเค อันนี้ไป ไปไปทำรายรายงานในเรื่องสมุดมาส่งอาจารย์ด้วยนะ
จ้ะ
อ่าอ่าคุณไก่นะ
เฮ้ยหนูไม่ได้ทำหนูทำนิดเดียว
โอเค
ไม่ทำอย่าโกหก
ทำนิดเดียวทำแต่ข้างนิดเดียวแค่
อ่า
อ่าไก่ได้ได้ตัดด้วยไม่ใช่เหรอ
ลองเฉยๆทำนิดเดียวค่ะข้างนี้นิดเดียว
ทำอะไรให้ไปช่วย present หน่อยครับ
อ่าช่วย present หน่อยเลย
ทำอะไรบ้างแค่นั้นเองครับ
ก็แค่ว่า
อ่าฝึกเข้ากล้องหน่อยเนี่ย
ก็เอามือตวัดตวัดลองแบตเตอเลี่ยนตวัดตวัด
อืม อืม อืม
เพื่อให้เอ่อ เฟดจาก ตรงนี้กับตรงนี้มันเชื่อมกัน
อ่าสรุปนะฮะอ่าสรุปข้างบนนี่เบอร์อะไรฮะ
อืม
เบอร์สองครับ
เบอร์สอง
เบอร์สองนะครับมีความยาวอยู่ที่
หกหกมิล
มิล
หกมิลนะเรากำหนดในเรื่องของเรากำหนดข้างบนเนี่ยนะครับ นะฮะ เรากำหนด อันดับแรกเนี่ยเรากำหนดที่ เบอร์สองนะความยาวข้างบนนะฮะ จากนั้นนะฮะทำอะไรต่อฮะ จากนั้น
เป็นตัวเล็กเอาตัวเล็กกะขอบ
อ่าจากนั้นจิก จิก ทำไมต้องจิกคะเนี่ยฮะจิกเขาจิกเขาจิกตรงนี้เพื่ออะไรฮะ
กำหนดเฟส
อ่าเขาต้องกำหนดที่จะเหลืออ่าเป็นมิติไว้ตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมเนี่ยเวลาเราเขาจิกอ่าวิธีจิกก็คือมีเหมือนกันเฟดเหมือนกันมีต่ำกลางสูง ตรงนี้คือสูงใช่ไหมฮะดูนะ ตรงนี้คือสูงตรงนี้คือกลางถ้าเราจะทำเฟดแบบ เฟดแบบอ่าที่มีเงาตรงนี้นะฮะเขาให้จิกตรงอ่าเฉียงกับ
หางคิ้วหางตา
หางคิ้วหางตาในหางคิ้วนี่แหละฮะตรงนี้นะฮะจากนั้นนะฮะต้องสังเกตว่าข้างหลังนะฮะ ข้างหลังเนี่ย นะฮะเหมือนกันการเฟดเนี่ยเฟดเฟดมี ต่ำ กลางสูงข้างหลังก็เช่นกัน นะฮะ ข้างหลังก็มีอ่ามาดูฮะเห็นไหม เห็นไหมฮะต่ำกลางสูงแต่ จุดใบหูเขาเรียกว่าจุดอะไรฮะ
จุดทู
จุดทุยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่า ใต้ทุย
ทุย
เหนือทุยเห็นไหมฮะอ่าเราก็ดูว่าข้างหลังกับข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะมันจะต้องเห็นไหมฮะเราดูชัดเจนนะเวลาที่เราต้องการจะ
เหนือทุย
เวลาที่เราต้องการจะ ทำนะฮะให้กำหนดให้ดีว่าอ่าให้ให้เรารู้ว่าเฟดต่ำกลางสูงอยู่ตรงไหนแล้วข้างหลัง คือตรงไหนเห็นไหมฮะตรงนี้นะเราเรามีเรามีที่วัดกันชัดเจนนะฮะ
จ้ะ
อ่าจากนั้นนะฮะ ที่เขาต้องเฉียงนี้เพราะว่าเขาต้องการจะเล่น เล่นมิติตรงนี้เห็นไหมฮะอ่าจากนั้นจิกขอบเห็นไหมฮะมานี่จากนี้มามานี่มานี่มาถึงที่
ทุย
จุดทุยนั่นเองเห็นไหมฮะถ้า
จุดทุย
อ่าแบบนี้ กลางๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณจุดทุยนะฮะแค่นั้นเองถ้าจิกตรงนี้ก็จะมาเหลือเหนือจุดทุยก็ได้หรือเหนือทุยก็ได้นะฮะแล้วแต่ความเหมาะสมจากนั้นใช้เบอร์อะไรขึ้นฮะ
เบอร์สอง ไอ้ยเบอร์เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์
ใช้เบอร์ศูนย์นะฮะหนึ่งขึ้นเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งเซนหนึ่งข้อมือ
หนึ่งข้อมือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เบอร์เบอร์ศูนย์หนึ่งข้อมือนะฮะจากนั้นทำอะไรต่อฮะ
ตวัดเปิด
ปรับฟันแล้วก็
ปรับฟันด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า
ครับผม
นะฮะก็สะบัดนะฮะจากนั้นสะบัดรอบนะฮะเสร็จแล้วทำไงต่อฮะ
ก็ขึ้นด้วยเบอร์หนึ่ง
ขึ้นด้วยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพื่อจะลบในข้อต่อที่เราขยับขึ้นไปเมื่อกี้
ศูนย์จุดห้าใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เราใช้จุดจุดห้าขึ้นไปอันนี้เป็นเบอร์สองใช่ไหมฮะทีเนี้ย ข้อมือหนึ่งจากนั้น เป็น ศูนย์จุดห้า ก็ขึ้นมาประมาณนี้จากนั้นเราก็ใช้เบอร์หนึ่งเก็บขึ้นมาประมาณนี้ใช่ไหมฮะเก็บรอบเชื่อม
ใช่
จากนั้นเราใช้ใช้อะไรต่อฮะ
ใช้เบอร์
ใช้หวีไหม
หนึ่งใช้หวีเก็บขอบ
อ่าถ้าใช้หวีเก็บขอบตรงนี้ใช่ไหมถ้าใช้หวีก็คือใช้หวีขนานกับเบอร์หนึ่ง
ครับ
ให้เชื่อมกับเบอร์สองใช้หวีก็จะได้ความนวลแบบนี้ใช่ไหมฮะจากนั้นจากนั้นเราก็มากำหนดในเรื่องของ guideline ข้างบน guideline ข้างบนเนี่ยเราจะหา guideline ฝั่งแสกก่อนนะฮะด้วยการ ตัด เฉียงนะฮะตัดเฉียงอยู่ประมาณ กลางกลางขมับนี่แหละ หรือกึ่งกลางตรงนี้
ใบหู
ดึงมานะฮะหาความยาวอยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะครับจากนั้น เรา เราแบ่ง แบ่ง แบ่ง สามเหลี่ยมนะฮะแบ่งสามเหลี่ยมจากจุดเถิกมาถึง กลางหัวอยู่ตรงที่เรา จุดแบ่ง หน้าม้า นะฮะแบ่งหน้าม้าคือเขาจะแบ่งอย่างนี้ เห็นไหมเวลาผมในเวลาแบ่งเนี่ยเขาจะแบ่งในเรื่องของ สามเหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมสามเหลี่ยมหน้าม้าเนี่ยเขาจะเอาหน้าม้าตรงเนี้ยเพื่อไปตัด แต่เราเอาสามเหลี่ยมจาก เอาจากจุดเนี้ยไปหาหน้าม้าแต่เราไม่ได้เอาจุดหน้าม้านะฮะเราเอาจุดสามเหลี่ยมฝั่ง ฝั่งแสก สามนิ้ว จากนั้น เราใช้ สามเหลี่ยม ฝั่งหน้านะ
ด้านหน้า
ผมเอาข้างหน้าในเรื่องของอจุดจุดนะฮะจุดแถวหน้านั่นแหละเพื่อจะหา guideline จุดแถวหน้าเขาเรียกว่าจุดแถว ผมที่ขึ้นข้างหน้าเนี่ยประมาณหนึ่ง หนึ่งข้อมือนะฮะแบ่งออกไปเสร็จแล้วเราดึงขึ้นมาแล้วเราก็ตัดเฉียงด้วยสามสามนิ้วจากเฉียงไปหาอย่างนี้นะฮะสามนิ้วนี่แหละแล้วเราหา
สไลด์
ต่อจากเนี้ยไปนี่เห็นไหม
เพื่อยกปอม
อ่ะจากนั้นนะฮะ จากนั้นเราก็มาหาสามเหลี่ยมที่ ทำหน้าม้า สามเหลี่ยมนี้นะฮะมานี่ใช่ไหมฮะมันจะมันจะไปนี่ไงแต่หลุดจากสามเหลี่ยมตรงนี้เขาเรียกเราก็เอาผมฝั่งสามเหลี่ยมฝั่งเนี้ยมาเป็น guideline คือสาม สามนิ้วเช่นกัน
ครับ
นะฮะตัดสามนิ้วเช่นกันจากนั้นนะฮะ เราก็หา guideline ตรงกลาง guideline ตรงกลางคือสามนิ้ว ยกสามนิ้วที่เรา
เชื่อมข้างหน้า
เชื่อมขึ้นมาปุ๊บให้เรามาตัดในเรื่องของหน้ายาวหลังสั้นตัดแนวเท จากนั้นนะฮะเราก็ใช้ guideline ตรงกลางเนี่ย ตัดนะฮะด้วยการเฉียงมาด้านนี้เข้าใจไหมฮะจับ จับขึ้นมาปุ๊บ
บิด
บิดบิดมาเฉียงนี้ตัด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 มาฝั่งนี้จากนั้นเราใช้ จากนั้น เราใช้ ไดไดขึ้นทรงก่อน ขึ้นทรงขึ้นทรงก่อนนะฮะจากนั้นเราใช้ฟันปลา soft ทรงนะฮะเพื่อ soft ทรงเพื่ออะไร
ความผิว
เพราะ ให้ผมเนี่ย เวลา เรา soft ทรงเนี่ยเราจะต้อง soft มาฝั่งนี้เพื่อให้เวลาผมเนี่ยมาฝั่งนี้ให้เขามาได้ให้เขาพิ้วมาได้นะฮะผมนะฮะผมเนี่ยเวลาผมเนี่ยเวลาตัดนะฮะตัดทื่อเลยเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ฮะแต่เวลาเรา soft ฟันปลาไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหมแต่ถ้าเวลาเราไม่ soft ฟันปลาเนี่ย มันดึงมันจะตีกลับฮะเพราะมันหนาแน่นมันตีกลับจากนั้น เราใช้ฟันปลาสับผมมันก็มาอย่างนี้ฮะ มันจะ แอนมาทันทีเลยใช่ไหมฮะการ soft ผมสำคัญมากนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่เราเรา soft ไม่ดีพอเนี่ยมันจะไม่มาดังนั้นเราก็หวีดูนะฮะจากนั้นเราใช้ Executive Hair Pomade นะฮะ สูตร เนี่ยฮะ Executive นะครับ Hair Pomade นะฮะสูตรนี้เป็นสูตรสูตรที่อยู่ทรงเป็นพิเศษนะครับ Pomade จะมีอยู่สามระดับนะฮะ ระดับหนึ่งระดับอยู่ทรงน้อย ระดับที่สองอยู่ทรงปานกลางระดับที่สามอยู่ทรงมากตัวนี้ระดับอยู่ทรงมากฮะผมแข็ง เท่าไหร่ก็เอาอยู่นะฮะ โอเคครับผม จากนั้นนะ โอเคยังฮะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับผมนะสำหรับอาจารย์ผู้สอนนะครับ ให้ความรู้ได้ชัดเจนมากครับผมนะ
ถ่ายถ่ายดูให้ให้ดูผมก่อนฮะให้ดูผม
แล้วก็ ขอบคุณนักศึกษาเราด้วยนะครับผมนะ ได้ลงมือปฏิบัติจริงครับ ให้ดูกันชัดๆครับ ว่าทรงผมนะครับออกมาสวยงามหล่อเท่นะ ขนาดไหนครับนะ โอเคครับนะ เป็นไงครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ มุมด้านซ้ายด้านขวา ซีกหน้าซีกหลัง ซีกบนซีกล่างนะครับ นะสุดยอดสมบูรณ์แบบขอบคุณนะครับสถาบันสอนออกแบบดีไซน์ทรงผมวินเทจแกลายนะครับ The Barber ดี โอ แอล นะครับ and เอส เอส เอ Academy นะครับ ขอบคุณนักเรียนและอาจารย์ผู้สอนนะฮะนายแบบทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม